สำหรับ Wargame unit recon คือ unit ที่จำเป็นมาก และอาจจะเป็น unit ที่สำคัญที่สุดใน deck ของคุณ ซึ่ง recon จะทำหน้าที่เป็นตาให้คุณรู้ว่าศัตรูมีอะไรบ้าง และทำให้คุณสามารถคาดเดาวิธีการเล่นของศัตรูได้ และซื้อ unit ที่เหมาะสมมาจัดการศัตรู โดย stat ของ unit recon ดูได้เหมือน unit ทั่วๆไป โดย unit recon จะมีค่า optic ระดับ Good เป็นต้นไป ทำให้มองได้ไกลขึ้น และมีความสามารถในการพรางตัวที่เนียนขึ้น อย่าง unit นี้ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวรถชนิดเดียวกัน แต่ในตัวแท็บรถถังจะมี stealth แค่ Bad ส่วนรุ่น recon จะเป็น stealth Normal ทำให้ถูกตรวจจับได้ยากกว่า นอกจากนี้เวลาที่ unit recon ใช้อาวุธ โอกาสที่ศัตรูจะเห็นว่าถูกยิงมาจากไหน ก็จะเห็นยากกว่า unit ทั่วๆไป unit recon จึงเป็น unit ที่ไม่ได้มีดีแค่การสอดแนม แต่ยังมีความสามารถในการสนับสนุนการบุกเป็นอย่างมาก และอาจจะเป็น unit ที่แบกเกมคุณจนชนะก็เป็นได้ โดยการใช้ recon จะมีอยู่หลายวิธีที่นิยมใช้กัน อย่างแรกคือการใช้สอดแนม โดยจะวางไว้อยู่แถวขอบป่า ซึ่ง unit ที่อยู่ในป่าจะซ่อนตัวได้ดีขึ้นมาก อย่างคลิปนี้ ผมก็ได้ทำการส่งรถที่มี optic แค่ Bad กับขนาด medium เข้าไป ซึ่งกว่าจะพบศัตรูก็ระยะประชิดมาก ซึ่งกว่ารถที่มี optic bad จะพบศัตรู ก็ถ้าเป็นเกมจริงๆก็ตายไปแล้ว และยิ่งถ้าเป็น recon อ่ะก็คือ unit ที่มี stealth medium ก็ต้องยิ่งเข้าไปใกล้ขึ้นถึงจะเห็น แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นทหารราบของศัตรู แล้วก็พวกหน่วย recon ที่เป็นทหารก็จะโอกาสเจอก็จะยากขึ้น แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ควรระวังไว้ก็คือป่ามันจะทำเป็นตัว block line of sight ก็คือเราจะมองไม่เห็นอะไรในป่าเลย แล้วก็ unit ที่อยู่ในป่าจะมองได้ไม่เกิน 320 เมตรยกเว้นตัวที่เป็น exceptional optic ก็คือตาดีที่สุด จะมองได้ประมาณ 380 เมตร เพราะฉะนั้นก็วาง recon ให้ถูกจุดด้วย จะได้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่ว่าไอ้พวกที่เป็นเฮลิคอปเตอร์ก็จะสามารถมองข้ามป่าไปได้ ก็คือจะไม่ถูกบล็อกแบบพวก unit ที่อยู่บนพื้นดิน แต่ว่าก็จะติดป่าอยู่ดี ก็คือมองเข้าไปข้างในไม่ได้อยู่ดี และทหารที่อยู่ในเมืองก็จะเป็นตัวที่มองได้ยากที่สุด ซึ่งถ้าคุณไม่ระวังดีๆ รถคุณก็จะ โดยการใช้ unit recon ก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างออกไป อย่างทหาร recon ที่มี optic very good ส่วนใหญ่ก็จะวางไว้แนวหน้า แล้วก็ปิดปืนไว้ เพื่อไม่ให้มันเผลอยิงออกไป มันจะตรวจจับศัตรูที่อยู่ตามป่าตามที่ต่างๆได้ดี ที่สุด
Hello there.
หรือว่าก็นำทหารพวกนั้นแอบขึ้นฮอไปตั้งแต่ต้นเกม เพราะว่าเป็นช่วงที่แอบเข้าไปได้ง่ายที่สุด แล้วก็แอบเข้าไปหาเป้าหมายที่สำคัญอย่างพวก command unit หรือไม่ก็เรียกปืนใหญ่ใส่พวกฐานของศัตรูเป็นต้น อย่างถัดมาของโปรดของผมก็คือการใช้พวกรถ recon ที่ติดอาวุธตั้งแต่ autocannon ขึ้นไปจนไปถึงปืนรถถัง ในการต่อกรกับ opener ของศัตรูเพื่อทำการยึดพื้นที่ให้เร็วที่สุด จากนั้นก็ใช้ความได้เปรียบในการพรางตัวในการซุ่มโจมตีศัตรูหรือว่าต่อสู้กับศัตรูเพราะว่าศัตรูถ้าไม่ได้เอา recon มา มันจะมองพวกรถของผมได้ยากขึ้น และผู้เล่นก็สามารถวางรถไปตามจุดต่างๆก็ได้ ที่คิดว่าศัตรูอาจจะส่งคนเข้ามา เพราะว่ารถที่มี optic แค่ระดับ Good ก็สามารถตรวจสอบศัตรูที่แอบเข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว การใช้ฮอ recon
Hello there.
พวกฮอ recon จะเป็น unit ที่มองได้ไกลที่สุด โดยเฉพาะ Optic Very Good กับ Exceptional มันจะสามารถมองได้ไกลขึ้นกว่าปกติ ก็คือจะมองได้ไกลประมาณ 4,900 เมตร แถม unit พวกนี้จะเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุด ทำให้สามารถตรวจจับศัตรูได้เป็นบริเวณกว้าง เหมาะแก่การออกมาตั้งแต่เริ่มเกม แต่ว่ามันถูกตรวจจับได้ง่าย เพราะว่ามันซ่อนในป่าไม่ได้ มันก็เลยมักจะเป็นทำหน้าที่เป็น Passive Recon อยู่แนวหลัง ยกเว้นบางตัวที่มันติดอาวุธ มันก็อาจจะมาเล่นแนวหน้าเพื่อพลิกเกมก็ได้ ถัดจากนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำ unit recon ว่าผู้เล่นควรจะใส่ unit ประเภทไหนเข้ามาบ้าง เริ่มจาก unit ที่ควรจะมี ทหารราบ recon Shock หรือทหารราบ recon Elite โดยจะเป็นหน่วยที่สามารถสอดแนมได้ดีที่สุด เพราะว่ามี Very Good Optic และ Very Good Stealth แถมยังมีความสามารถป้องกันตัวเองได้ พร้อมที่จะบวกกับศัตรู ยกตัวอย่างหน่วยช็อคก็อย่างเช่น Ranger Commando Para และก็หน่วยรบพิเศษอย่าง Spetsnaz Guru และก็ Jaeger ของเดนมาร์ก โดยยานพาหนะที่ผมแนะนำให้นั่งก็คือรถล้อยาง เพื่อทำให้ไปถึงแนวหน้าให้เร็วที่สุด แล้วก็ถ้าเอาติดอาวุธมาได้ก็จะเป็น combo ที่ดีมาก ตัวอย่างก็เช่น Spetsnaz Guru กับ BTR 90 หรือจะเอาไปนั่งฮอสลับแอบเข้าฐานศัตรูก็ได้ แต่สิ่งที่ผมอยากให้มีก็คือควรจะมี unit ประเภทนี้นั่งรถ 1 ตัวเป็นอย่างต่ำ แล้วก็มี unit หนึ่งที่อยู่ในหมวดนี้เหมือนกันก็คือแม็กแลนซึ่งเมื่อก่อนแม็กแลนมันโกงมาก เพราะว่ามันมี 10 คน แต่ว่ามันโดน nerf ให้เหลือ 5 และทีนี้มันก็ยังโดน nerf ต่อ นั่นก็คือเวลาที่มันยิงจรวด จรวดของแม็กแลนจะถูกตรวจพบได้ง่ายกว่าจรวดของหน่วย ATGM ทั่วๆไป ทั้งที่ทั้งสองหน่วยก็มีค่า stealth เหมือนกัน ถัดมาที่จำเป็นก็คือยานพาหนะที่ราคาไม่แพง แต่ว่าติดอาวุธที่ไม่ใช่ปืนกลอย่างพวก autocannon หรือว่าปืนรถถัง ซึ่ง unit พวกนี้จะมีความสามารถในการช่วยยิงสนับสนุน unit ของเราระหว่างการต่อสู้ แถมพวกนี้จะมีราคาถูกพอที่จะสามารถวางไว้ได้ทั่ว map ทำให้ unit พวกนี้มีความยืดหยุ่นมากในการใช้งาน ยกตัวอย่างก็เช่น AMX 10 RC ของฝรั่งเศส M41 A1 ของเดนมาร์ก BDM 3 ของ USSR เป็นต้น ถัดมาก็คือ Recon Hall โดยฮอที่แนะนำก็มีอยู่หลายประเภท อย่างแรกก็ฮอราคาถูกอย่าง Scout Defender ที่สามารถทำการเข้าจู่โจมศัตรูได้หากพบว่าศัตรูขาดการป้องกันทางอากาศ หรือจะนำฮอที่มี Optic Very Good เอาไว้สำหรับมองเป็น Passive Recon ส่วนบางประเทศก็จะมีฮอที่ติดอาวุธจัดเต็ม และก็มีราคาแพงอย่างพวก Tiger ของ Eurocorp Longbow ของอเมริกา แล้วก็ KA Alligator ของ USSR ซึ่งถ้าคุณสามารถเอามันเข้ามาใน deck ได้ก็ควรจะเอามา เพราะว่ามันเป็น unit ที่ทรงพลังมาก และสุดท้ายที่ผมแนะนำก็คือ recon รถถังที่มี Optic Very Good ถ้าคุณเล่นประเทศที่มีรถถังประเภทนี้อย่างยูโก ฟินแลนด์ หรือดัช ผมก็แนะนำให้ใส่มา เพราะว่า unit พวกนี้มันมีปืนที่สามารถต่อกรกับรถถังได้ และยังสามารถจัดการกับยานพาหนะได้ในทันที และก็มีเกราะที่จะทำให้มีชีวิตรอดจากการถูกยิงได้ในระดับหนึ่ง ต่อไปจะเป็น recon ทางเลือก ก็คือ recon ที่ผมคิดว่าใช้งานได้ดี แต่ว่าไม่สามารถสู้เรื่องความยืดหยุ่นได้เท่า 4 พวกแรกที่ผมบอกไป อย่างแรกก็คือทหารราบ recon 5 คน โดยหน่วยพวกนี้จะมี Optic Very Good แล้วก็ Stealth Very Good ไม่ต่างอะไรกับหน่วย recon 10 คน แต่ทีนี้มันไม่มีความสามารถในการป้องกันตัวเลย เพราะว่าคนน้อยแล้วก็ติดอาวุธแค่ 2 ช่องเท่านั้น แต่ด้วยการที่มันมีราคาที่ถูกทำให้มันเหมาะสำหรับการมองเฉยๆ ก็ไว้ขอบป่าแล้วก็ปิดอาวุธให้มัน รวมถึงบางตัวสามารถนั่งมากับพาหนะดีได้ก็อย่างเช่นหน่วยสอดแนมของ USSR ที่สามารถนั่งมากับฮอ MTV ที่ติดจรวดที่ถือได้ว่ามันเล็งมาก ถัดมาจากทหารราบ recon 5 คน นั่นก็คือยานพาหนะสอดแนมที่ติดจรวด เป็น unit ที่สามารถขจัดจุดอ่อนของรถยิงจรวดได้ นั่นก็คือการถูกตรวจพบโดยทันทีเมื่อยิงจรวดไปทำให้ unit พวกนี้สามารถดูแลครอบคลุมพื้นที่ได้มากเป็นพิเศษ และสร้างความน่ารำคาญต่อศัตรูเป็นอย่างมาก unit พวกนี้ก็ได้แก่ รถ Recon Bradley ของอเมริกา ซึ่งผมแนะนำรุ่นราคา 60 point กับ 80 point และอันดับสุดท้ายสำหรับ recon ทางเลือกสำหรับผมผมให้ recon ฮอ Exceptional Optic ที่ไม่ได้ติดอาวุธ ซึ่งฮอพวกนี้สามารถมองได้ไกลก็จริง แต่ว่ามีราคาที่แพงขึ้น และสำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าไม่ได้จำเป็นขนาดที่ต้องใส่มาใน deck เพราะว่าเรามีฮอระดับ Very Good เป็นตาให้อยู่แล้ว ผู้เล่นอาจจะคิดไม่ตรงกับผมแล้วก็ใส่มาก็ได้ไม่ว่าอะไร ถัดมาสำหรับผมก็คือเป็น recon ที่ใส่มาได้หากช่องคุณเหลือ หรือว่ามีแผนที่ต้องการเป็นพิเศษจริงๆ อย่างแรกก็คือ recon รบพิเศษที่ติด Grenade Launcher อย่าง Navy SEAL แล้วก็ Famosa ซึ่งหน่วยนี้มันมีความสามารถในการต่อสู้กับทหารราบมากในตัวเมือง แต่ว่าพอไปที่อื่นอย่างป่ามันไม่สามารถสู้กับรถที่ติดปืนกลราคาถูกได้เลย แถมมันมีราคาแพงมาก แล้วก็มีจำนวนน้อยก็คือ 4 ตัวต่อ 1 การ์ดทำให้งานของมันไม่ค่อยอเนกประสงค์เท่า recon ทั่วๆไปสักเท่าไหร่ ถัดมาก็คือ unit recon 2 คน หรือ recon Sniper นั่นเอง เป็น unit recon ประเภทเดียวที่มี Exceptional Optic ทำให้ตรวจจับได้ยากที่สุด ทำให้ลักลอบไปในแนวศัตรูได้ง่ายกว่า unit ซึ่งฟังดูดีจนกระทั่ง unit อื่นก็สามารถใช้งานได้แบบเดียวกัน แถมติดอาวุธที่ดีกว่าด้วย แถมผู้เล่นที่มีประสบการณ์มักจะวาง recon ไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อเช็คว่าศัตรูมีการลักลอบส่ง unit เข้ามาหรือเปล่า ซึ่งเมื่อถ้า ตรวจพบเมื่อไหร่ ไอ้พวก sniper team พวกเนี้ยมันจะตายทันที เพราะว่ามีคนแค่ 2 คน บวกกับอาวุธหลักของมันก็คือ sniper กับ RPG แค่ 2 ลูก ทำให้ป้องกันตัวเองได้ยากเมื่อทูตูส่งคนมาตามล่า ฮอ recon ภาคพื้นดินที่มี Exceptional Optic อย่าง BRM1K ของ USSR EPBV90 ของสวีเดน เพราะถึงแม้ว่า unit พวกนี้จะมี optic ที่ดีมาก แต่มันแลกมาด้วยการที่มันราคาแพง และตัวรถอ่ะมันไม่ค่อยติดอาวุธที่ดีนักเมื่อเทียบกับ unit อื่นๆ ในราคาที่ถูกกว่า และด้วยตัว map ของ Wargame อ่ะพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกป่ามีพุ่มไม้ มันจะทำให้ Line of Sight อ่ะถูกบังเป็นประจำ ทำให้ Exceptional Optic อ่ะมันไม่สามารถใช้งานได้เต็มที่เหมือนกับ unit ที่เป็นฮอ และท้ายที่สุด recon ที่ผมไม่แนะนำให้ใส่มา เพราะว่ามันเปลืองช่อง สำหรับผมผมยกให้ recon Jeep ซึ่งถึงแม้ว่า recon พวกนี้มันมี Optic Exceptional หรือว่า Very Good ก็จริง แต่ทีเนี้ยผมมองว่าหนึ่งในความสามารถหลักของพวก unit recon อ่ะก็คือการยิงออกมาจากจุดพรางตัวโดยไม่เผยตำแหน่ง ซึ่ง recon Jeep อ่ะมันไม่มีพวกนี้เลย มันติดอาวุธแค่ปืนกลกับ grenade launcher แล้วก็มันมีเลือดแค่ 5 หน่วยทำให้มันตายง่ายมากทำให้ผมมองว่ามันเป็น recon ที่ ไม่ควรติดมาเวลาเล่น multiplayer